สวัสดีครับเจอกับช่างพุทธนะครับเดี๋ยววันนี้รื้อท่อร่วม ไอ ดี อีกสักคันนะครับยอดฮิตเลย หนึ่งจุดเก้า นะครับคันนี้ตัวสูงนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมกันนะครับรายละเอียดรถนะครับก่อนรื้อ อ่านี่นะครับทรงนะครับ คันนี้ก็ต้องบอกเลยนะครับว่าสวยภายนอกนะครับส่วนภายในนี่เดิมหมดเลยนะครับหน้าห้องเครื่องทุกอย่างเดิมหมดนะครับนี่ นะครับก็มีท่อมีท่อนะครับมีลูกค้าทำท่อมาแล้วหนึ่งอย่างนะครับนอกนั้นผมดูแล้วเดิมหมดยังไม่เคยอุด Egr นะครับ มาร์คเมิร์กยังอยู่เลยนะครับ นี่นะครับ ก็เข้ามาล้างท่อรั่วไม่ดีแล้วก็อุดด้วยนะครับจะได้จบนะครับ ดูเลขไมล์กันนิดนึงนะครับก่อนที่เราจะรื้อนะครับ เลขไมล์คันนี้นะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันหกร้อย กว่าโลนะครับ ไปเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า Blue Power เลขไมล์แสนสองรถเดิมนะครับเขม่าจะเยอะขนาดไหนนะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามชมด้วยนะครับคันนี้นะครับ เรามาชมกันนะครับอันนี้ก็จัดการรื้อเรียบร้อยแล้วเราไปดูที่พอร์ตเครื่องก่อนนะครับ ที่พอร์ตเครื่องนะครับสูบต่างๆนะครับก็เลอะนะครับแต่ก็ไม่ถึงขนาดว่าเขม่าปิ้นหรือเกาะนะครับ ถือว่านี้ค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับ เพราะฉะนั้นเขม่าที่หลุดเข้าไปที่หัวลูกสูบเราก็จะน้อยนะครับไม่เยอะมากอันนี้ก็ ดีนะครับแต่มาดูที่ตัวคอ ไอ ดี นะครับนี่ จัดเต็ม หนาตึ๊บนะครับ แข็งเป๊กเลยอันนี้นะครับ อันนี้ก็จัดเต็ม นี่นะครับ ตัวมอเตอร์ Egr ก็ เอาเรื่อง ในส่วนของลิ้นปีกผีเสื้อนะครับยังถือว่าโอเคเลยนะครับก็เลอะนิดหน่อยนะครับไม่เยอะมากนะครับอันนี้ อันนี้ก็เป็นเซ็นเซอร์ Air โฟร์ นะครับอันนี้ก็อยู่ในโปรแกรมแถมนะครับผมก็ตรวจเช็คแถมให้นะครับล้างเลิ้งให้ด้วยนะครับตัวนี้ก็สำคัญนะครับกรองอากาศเดี๋ยวเอาไปเป่านะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของแผ่นอุดนะครับสแตนเลสหนา หนึ่งจุดห้า มิลเกรดสามศูนย์สี่นะครับอันนี้ผมสั่งจากโรงงานเองนะครับมั่นใจได้เลยว่าได้ของแท้นะครับอุดไปนะครับใช้ได้ตลอดไม่มีทะลุแน่นอนนะครับออกจากร้านไปนะครับ การันตีเลยเรื่องนี้นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปนะครับจัดการแซะแล้วก็แช่น้ำยานะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาดูตอนล้างเสร็จว่าสภาพจะสวยแค่ไหนนะครับ ชมนะครับงานหลังจากที่ ล้างเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปจัดการล้างนะครับอันนี้ อ่ะดูทีละชิ้นนะครับนี่ตัวมอเตอร์ Egr นะครับก็จัดการล้างให้ด้วยนะครับ เป็นไงครับ ล้างเองเลยนะครับอันนี้นะครับ แล้วก็ตัวลิ้นปีกผีเสื้อนะครับนี่ สะอาดเลยนะครับนี่เลี่ยมเลยไหนๆรื้อมาแล้วนะครับก็จัดการล้างให้หมดนะครับเสียเวลานิดหน่อยนะครับไม่เป็นไรนะครับเพราะลูกค้าไม่ได้มารื้อบ่อยนะครับรื้ออุดคือมันจบหนเดียวนะครับก็จัดการให้เลี่ยมๆเลยนี่นะครับ เงาแวบเลย ดูนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับนี่ ขาวโบ๊ะเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะเลี่ยมแบบนี้นะครับตลอดนะครับ เพราะว่าอันนี้ล้างอุดนะครับจะมีเลอะก็แค่เลอะคราบพวกระบายไอนิดหน่อยนะครับก็อันนี้ไม่มีผลต่อการใช้งานอยู่แล้วนะครับไม่ต้องซีเรียส เดี๋ยวเราจะพาไปดูที่พอร์ตเครื่องกันนะครับ ไปชมนะครับที่ตัวเครื่องนะครับนี่ ดูความขาวนะครับก็คือเช็ดให้นะครับบอกแล้วว่าช้านิดช้าหน่อยเสียเวลานิดหน่อยแต่งานละเอียดนะครับ จัดให้แบบเนียนๆนะครับนี่ ลูกค้าเสียเวลามารื้อแล้วนะครับเราก็ ทำแบบให้มันเลี่ยมไปเลยนะครับเพราะว่าอนาคตไม่คิดจะรื้อแล้วแน่นอนนะครับเพราะว่าอุดไปแล้วเนี่ยก็คือจะใช้ไปเป็นล้านโลก็ไม่ต้องมารื้อล้างแล้วนะครับอันนี้ โอเคเดี๋ยวเราจะไปประกอบนะครับ แล้วเดี๋ยวมาส่งงานกัน ให้จบส่งงานนะครับนี่ ล้างอุดนะครับเรียบร้อย อันนี้ก็เป็นแผ่นอุดนะครับที่เราอุดไปนะครับต้นทางแล้วก็ปลายทางเป็นแผ่นสแตนเลสนะครับ อุดแล้วก็ จบเลยนะครับ ดูอัตราเร่งนิดนึง ก็ จบเรียบร้อยนะครับก็ฝากด้วยนะครับอีกหนึ่งผลงานนะครับจากร้าน phutshop นะครับ สวัสดีครับ